สวัสดีครับ มาพบกับ Tip and Trick กันอีกแล้วนะครับผม Tip and Trick อี พี นี้ อี พี ที่สิบแล้วนะครับผม เรามาดูวิธีการหมุนหมุนชิ้นงานนะครับ หมุนภาพกันดีกว่านะครับผม อืม คือสมมุติว่านะครับผม ตอนแรกเนี่ยเราทำงานเป็นแนวนอนใช่ไหมครับ คราวนี้ก็มีความต้องการที่จะหมุนให้เป็นแนวตั้งนะครับผม หมุนทั้งหมดนี้เลยนะครับ แล้วพอเมื่อเราหมุนเป็นแนวตั้งแล้วเนี่ย เราก็ต้องกลับชิ้นงานของเรากลับมาเป็น ฟักทองเนี่ยนะครับ กลับมาเป็นแนวนอนอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราจะมาทำยังไงนั้น ให้เขานั้นหมุนไปพร้อมๆกันนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้ งานงานเดิมของเราเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะหมุน ชิ้นงานมาเป็น แนวตั้งอย่างนี้ แล้วคราวนี้เราต้องการจะหมุนฟักทองกลับไปเป็นแนวตอน ทั้งหมด โดยที่เราไม่ต้องการ หมุนไปทีละรูปนะครับ เราหมุนทีเดียวพร้อมกันเลยสี่รูปนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ เลือกรูปฟักทองทั้งหมดนี้ก่อนนะครับ จากนั้นมาที่นี่ครับ มาที่ Object ซูมดูใกล้ๆก็ได้ครับ มาที่ เลือกรูปทั้งหมดก่อน แล้วก็มาที่ Object นี่นะครับ มาที่ Transform เนี่ยนะครับ แล้วก็ Transform Each เนี่ยแหละครับ จากนั้นเราก็จะ ปรับเป็น ให้เขาหมุนกลับไปเป็นแนวตั้งนี้นะครับผม อ้าว ตอนนี้เราก็ทำให้เขาหมุนกลับไปเป็นแนวนอนตามเดิม โดยที่ตำแหน่งของฟักทองแต่ละรูปเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผม ได้แล้วก็กดโอเคครับ ยังไงครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ลองดูก็ได้นะครับ อันนี้คือก่อนที่เราจะหมุนนะครับผม แล้วก็นี่ คือหลังจากเราหมุนเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ Tip and Trick อี พี นี้ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เพราะบางครั้งมันก็ช่วยทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ Tip and Trick อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ